โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
Super Rich 1965 Original Exchange Expert ยังย้อนวันวานจากการได้กลับไปเล่นสวนสนุกที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์กันอยู่นะครับ บรรยากาศแห่งความสุขจะเป็นยังไงบ้างนั้น ตามสองหนุ่มของเราไปรับชมความบันเทิงกันได้เลยครับ
คุณแม็กครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่กันอีก area หนึ่งนะครับที่ถัดจากมาเบลนะฮะก็คือเป็น area ที่เรียกว่าเป็น area เหมือง ก็จะมีความเป็นแบบว่าtypical western a bit แล้วก็แบบว่าเข้ามาก็จะเป็นแบบว่าพวกร้านรวงต่างๆ ที่ดูแบบว่า western นะฮะ
Grizzly
Grizzly
Grizzly Gulch
Grizzly Gulch ใช่ฮะ
เดี๋ยวนี้เราจะไปเล่นเครื่องเล่นอะไรครับ
เครื่องเล่นนี้มันจะเป็นรถไฟเหาะครับ
คานั่นเอง
ใช่ครับผม
ไปเล่นกันครับ
My Cars
ไป
ไป เว้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหขึ้นข้างบนเหรอ
แล้วลงแล้วลงแล้ว อย่าบอกว่าจบแล้ว
ยังแน่เลย เปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนเส้นทาง
วิ่งหนี ดีว่ะ นึกว่าจะแบบ นึกว่าจะเฉยๆ
ยอด โอ้ยชนแก้ว โอ้ยหนาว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 
ว้าว
โอ้โหเมื่อกี้เล่น
โอ้ยทำไม มันมีไฟด้วย
นะฮะถ้าอยากมีก็ต้องมาที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะฮะเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับเล่นเครื่องเล่นสองเครื่อง
อ่า ครับผมน่า เมื่อกี้เจ๋งมากเลยนะครับอันแรกคือ My Cars โดนหลอกนั่งกันอยู่สองคนนึกว่าจะจบแล้ว
<laughs> โอ้โห
ค่อยๆถลายไถขึ้นไปแล้วอยู่ก็ถอย
คอแทบเคล็ดและอีกอันหนึ่งเหรอครับ
แรก อีกอันนึงก็เป็น Mystic Manor Mystic Manor นี่ก็จะเป็น feel แบบว่าจริงๆมันก็
ลิง
ลิงมันจะเป็นลิงจักจัก
ที่ซนเขาบอกว่าห้ามเปิดกล่อง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ห้ามเปิดกล่องมันเป็นแบบว่า music box คือพอเข้าไปปุ๊บก็จริงๆมัน
Music Box ไหม
feel คล้ายๆบ้านผีสิง
แต่มันไม่ได้น่ากลัวเหมือนบ้านผีสิงนะ
แต่ไม่น่ากลัวเหมือนบ้านผีสิงแต่มันเป็นความ visual
อ่า
ความ visual มีเล่นกับแบบน้ำนิดนึง
อ่า
อยากให้ทุกคนเข้าไปดูคือจริงๆแล้วสำหรับคนที่ชอบความสวยงามในความมืด
และตอนนี้ก็ เย็นแล้ว
ใช่นี่6 โมง
เราก็เลยมาพักกันที่ไหนครับคุณแม่ครับ
อันนี้เรามาพักกันอยู่ที่Explorers Club
Explorer Club
เอาจากMystic Manor
Music Manor
เดินมาปุ๊บเจอเลย
เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
ใช่
ก็จะเป็นร้านอาหาร
ใช่เป็นร้านอาหารที่ค่อนข้างน่ารักน่ารู้นะฮะคือ
ใช่ครับ
มีบุฟเฟ่ด้วยนะฮะแล้วก็มี main course ที่สามารถเลือกได้ด้วยตัวเองนะฮะมีเมนูให้เลือกคัดสรรมากมายมหาศาล
ถูกต้อง บุฟเฟ่ต์นี่บอกเลยว่าเยอะมาก
จริง
ถ้าพูดแล้วไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู
เดี๋ยวพวกเราจะพาทุกคนไปเลือกกัน
ได้ครับ
ไป
คุณแม่ครับ
ครับผม
คนที่ซื้อตั๋วมาทานอาหารในห้องอาหารนี้นะครับยังมีสิทธิพิเศษนั่นก็คือ
ครับผม ได้ไปดูอีเวนต์พิเศษนะครับประจำวันนะครับก็คือ Momentous นั่นเองทุกๆ ครั้งที่พระอาทิตย์เริ่มตกดินนะครับประมาณ2ทุ่มครึ่งเนี่ย
ครับ
เราจะมีโชว์สุดพิเศษจากดิสนีย์นะครับวันนี้ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะฮะเราจะไปดูพลุ
พลุ
ที่ปราสาทดิสนีย์
คนที่มี ticket ในห้องอาหารนี้นะครับผม
ครับ
เราไม่ต้องไปแย่งที่กับใคร
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เพราะเขามีพื้นที่สำหรับเราแล้วเรียบร้อย
อ้าวอ่ะงั้นตอนนี้เราต้องรีบกินแล้วเพราะว่ากลัวเวลาไม่ทันเดี๋ยวโชว์มันจะเริ่ม
ใช่เพราะว่าคนในห้องอาหารนี้ก็เยอะเหมือนกันเราต้องไปแย่งกันจับจองก่อน
จริง รีบตัดรีบตัดรีบตัดครับ
นะครับ นี่แหละครับจุดที่เราได้สิทธิ์มายืนอยู่ตรงนี้
สุดยอดจริงครับ exclusive มาก
ฮะ
ๆ คือตอนนี้นะฮะเราอยู่ข้างหน้าเขาเรียกว่าโชว์ที่เรียกว่าสุดยอดมาก
ครับ
ๆ ของดิสนีย์แลนด์นะฮะฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ชื่อโชว์ว่า
Momentous ครับผม
ใช่ครับผม
นี่ครับจะมีการโชว์แสงสีเสียงแล้วก็จะมีพลุด้วย
ครับผม
นะครับแล้วมุมบอกเลยว่ามุมนี้มันดีจริงๆนะเนี่ยเขากั้นเชือกไว้เลยนะครับว่าสำหรับคนที่ไปทานห้องอาหารนั้นมา
จริง ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็แลก wristband นี้มาแล้วก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยโซนนี้ได้เลย
นี่
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ The First Ultimate เคยมาที่ ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แล้ว
คุณมาตอนไหนเนี่ย
ประมาณนานมาก
หลายปีแล้วใช่ไหม
นานมากครับอันนี้เป็นโชว์ใหม่ล่าสุดเลยของเขาซึ่งรายการเราก็มาถ่ายเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
อ๋อ ครับผม อ่า
นี่เป็นต้อนรับคุณเลยคุณแม็ก
เฮ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณเสี่ยเต๋าด้วยนะฮะ
<laughs> นี่ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สองทุ่มยี่สิบสาม แล้วนะครับโชว์น่าจะ
อีก 8 นาที7นาที
อีกไม่กี่นาที นะครับจะเริ่มแล้วเดี๋ยวเราไปรอดูโชว์เลยครับ โอ้โห
ผมไม่รู้จะพูดไงเลยคือตื้นตันมากๆคุณอาจจะเคยดูไปแล้วแต่ครั้ง
หลายเรื่องมากที่ผมเคยดูตั้งแต่เด็ก ใช่ครับ
แต่ว่าครั้งนี้คือผมรู้สึกได้เลยว่ามันไม่เหมือนเดิมนะฮะคือมันเรามาดูแบบสดๆพร้อมกับทุกคนอย่างเงี้ยแล้วก็
มีเพลงใหม่มาด้วย
ใช่แล้วแบบผมเห็นแบบว่า เด็กๆหรือว่าผู้หญิงหลายๆคนน้ำตาแตกผมเองก็เกือบจะร้องไห้คือมันแบบ
โอ้โห เขาอินนะ
เป็นอินมากคือพอดีมีฝุ่นเข้าตาอะไรล่ะ มี140กว่าตัวละครคุณ
150
150
150ตัวละคร
150ตัวละครจากทั้งหมด40กว่าเรื่อง
ถูกต้องครับโอ้โหแต่ละตัวละครที่ออกมาคือนึกถึงเราตอนวัยเด็กเลยนะ
ใช่
แบบเฮ้ยเคยดูเรื่องนี้เคยดูเรื่องนี้เคยดูเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แล้ว
และมีเรื่องใหม่ๆด้วย
มีเรื่องใหม่ๆด้วยอัปเดตหมดแล้วก็แบบว่าวิธีการที่เขาเล่าเรื่องวิธีการที่เขาทำโชว์วิธีการที่เขาทำแสงสีเสียงนี่คือแบบเขาไล่ระดับความอารมณ์ของเราค่อยๆบิวค่อยๆบิวมีทั้งตัวร้ายมีทั้งตัวดีมีทั้งตัวที่เป็นตัวประกอบก็มีมากันครบเลย
ใช่ครับ ใช่ หลากหลายอารมณ์มากครับแล้วก็แสงสีเสียงพลุไฟ
ใช่
โปรเจคเตอร์เอ่ยคือแบบบิ้วมาคือ
ใช่
ประมาณเกือบ20 นาทีครับเรานั่งเนี้ยเราโดนสะกดอยู่ผมละสายตาไม่ได้เลย
ใช่ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยแบบว่าคือเรารู้สึกได้เลยว่าดิสนีย์แลนด์เนี่ยเป็น park ที่แบบว่าเป็นตำนานจริงๆ
ใช่ครับ ครับ ใช่
คืออยู่คู่กับมนุษย์มาเจ้านานเรียกว่าคู่กับคนเรามาทั้งความฝันความหวังนะฮะแล้วก็การ์ตูนเรื่องนึงเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่แบบว่าเป็นแค่หนังเรื่องหนึ่งที่มันจบๆไปนะมันเป็นอะไรที่จะประทับใจเราไปตลอดไปแล้วก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตได้ด้วย
ยาวนานครับ ถูกต้องครับ
ก็หวังว่าพวกเราจะได้รับความอิ่มเอมไปแล้วหวังว่าคุณผู้ชมก็จะได้เห็นเช่นเดียวกันแล้วหวังว่าสักวันหนึ่งคุณก็จะได้มายืนอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันกับพวกเราครับผม
บอกเลยว่าคุ้มมากครับ ขณะนี้เวลา 3:41 น.
ครับ
คุณพาผมไปทำอะไรครับคุณแม็ก
มาต่อแถว
ตอนแถวทำอะไรครับ
กินของหวานในตำนานอีกอันหนึ่ง
โอ้ 3:40
อีกนิดเดียวเราก็จะได้กินแล้ว
ชื่อร้านว่า
ไก่ไก่ทิม
ถิ่มปัน
ปันทิมปันนี่แปลว่า dessert
อ๋อ ทีมงานบอกเมื่อกี้หลังกล้องได้มิชลินไกด์แล้ว คุณรู้จักเมนูของหวานที่นี่ไหมครับ
ไม่บอกแล้วกันผมจะพาคุณผู้ชมนะครับแล้วก็จานเต๋าเข้าไปดูว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง
ครับ แต่คิวเยอะมากนะ
คือผมกดบัตรคิวไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเค
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะนำมาเสิร์ฟให้เลยเป็นเมนูแบบว่า ต้องกิน
ตอนนี้เราก็สั่งมาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
3 เมนูด้วยกัน
เขามาแนะนำให้สามเมนูนี้
อ๋อ
อันนี้คืองาดำ
งาดำอันนี้คือ
งาดำ ร้อนอันนี้คือบัวลอยน้ำขิง
อ๋อ
อันนี้คือเต้าหวยแปะก๊วย
เต้าหวยกับแปะก๊วย
ใช่
คือเราจะสั่งร้อนกับเย็นก็ได้แต่นี่เราสั่งร้อนมาหมดเลย
ครับผม
นี่ได้มิชลินมากี่ปีแล้วนั้น
อันนี้ตั้งแต่ปี 2016 จนถึง 2023 ปีนี้ก็เพิ่งได้นะก็ประมาณ
เหรอ
8 ปีแล้ว
โห
ใช่
ได้ติดต่อกันมาหมดเลย
ใช่ได้ติดต่อมา 8ปี 8 ปี
8 ปีซ้อน
consecutive เลย
ตอนเนี้ย4 ทุ่มกว่าแล้ว คนยังแน่นร้านอ่ะเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่า
อ่ะ ใช่คนแน่นมากอ่าชิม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 
คุณชิมอันไหนคุณจะชิมอันไหน
ผมชิมงาดำแล้วกันครับ
โอเคครับ ผมชิมแปะก๊วยกับ
โอ้ยดูงาดำข้นคลักเลย
แปะก๊วยกับอะไรเนี่ย
แปะก๊วย เต้าหวยแปะก๊วยมันจะมี
เต้าหวยกับแปะก๊วยใช่ไหม
เต้าหวยใช่ อืม คือเป็นปกติงาดำเนี่ยก็ จะวัดกันที่ความหวานครับ คือกลิ่นเนี่ยชัดเจนแจ่มแจ้งครับแต่ว่านี้คือเป็นหวานที่กำลังดีมากไม่หวานไป แล้วก็ ทำให้ความรู้สึกของงาดำมันออกมาเต็มที่ผมว่าอันนี้ก็อร่อยคุณควรจะชิมแล้วเนี่ย
อันนี้ดีมาก
เป็นไง
กลมกล่อมมากรสชาติหอมอร่อย
อืม มัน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 
มันมาก อร่อยมากครับชิมอันนี้ก่อน
นี่ดูนี่ดิ
บัวลอย
เป็นน้ำขิงที่แบบว่า เคย
บัวลอยน้ำขิงอ่ะ
ใส่ขิงมาทั้งจังหวัดแล้วมั้งเนี่ยดูเลยเลยโอ้ย
กินเข้าไปบอกเลยว่า
ใส่ขิงมาทั้งฮ่องกงแล้วดูดิเหลืองเหลืองแบบขิงแม่ง
โอ้โห หอมมากกินเตะจมูกมากครับ อร่อยมากแล้วก็งาดำหอมมาก
อร่อยอร่อย
น้ำขิงเป็นไงเลย
น้ำขิงเหรอ
น้ำขิงเป็นไงน้ำขิงเป็นไง
โอ้โห
ถือว่าเผ็ดไหมถือว่า
กระชุ่มกระชวยมากตอนนี้ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดครับกินได้กินได้ง่ายๆเลยตรงแล้วตัวงาข้างในมันหอมมาก
กระชุ่มกระชวยกระชุ่มกระชวย ชิมอีกคำดีกว่า
แล้วก็หวานมากครับแล้วตัวแป้งมันหนึบหนับหนึบหนับอร่อยมากสมแล้วที่ได้มิชลิน
อืม
ไกด์สมแล้วครับ
คือ ถ้าอยู่ในโรงแรมแพงๆหรือแบบใส่แบบนี้คือผมว่ามันอยู่ได้เลย
ใช่
ใช่แต่นี่คือแบบ เขาทำมาแบบ local อยู่แบบเป็นเขาเรียกอะไร มิชลิน street food อ่ะคือแบบอร่อยอ่ะเป็น dessert ที่แบบว่าควรจะมาลองนะ
คือตัวงาดำดีจัดดีมาก
ดีมาก
โอ้ดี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 
ข้นมันข้น
ข้นมากดูดิดูสีสิฮะเหมือน charcoal เลย
เออจริง คือไม่แปลกใจเลยที่แบบว่าsince 1979 นะฮะ14 ปีที่ยืนคู่คงกระพันนะครับฮ่องกงมานะฮะก็เป็น หนึ่งในของหวานนะครับที่ทุกๆคนแนะนำนะฮะถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสมากินก็มากินไก่ไก่ทิมปัน
ผมว่าเมนูของหวานนี่นะครับเหมาะสำหรับคนที่กินข้าวมากินข้าวมาแล้วมาตบด้วยหวานแล้วก็ไปเข้านอนนะอุ่นท้องหลับฝันดีหลับสบายเลยนะครับผมแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะไปเที่ยวกันต่อนะครับผมติดตามกันให้ดีๆนะครับใช่ไหมครับคุณแม็ก
จริง ใช่
<laughs> อย่าดูเลยครับนะฮะกินข้าวให้อร่อยดีกว่านะครับตอนนี้ก็สายๆแล้วหาของหวานมากินดีกว่านะ ครับเราจะกินกันต่อแล้วให้หมดครับ
จะกินอีกเหรออันนี้
อะไรฮะ ผมจะกินอันนี้แหละครับ
ผมเอานี้มา
โอเค
ผมนะ
ถ้าคุณตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ และมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นโลกในมุมที่คุณไม่เคยเห็น ถ้าเป็นแบบนั้น The First Ultimate Application รูปแบบใหม่ คือคำตอบสำหรับการเดินทางของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ท่องเที่ยวทุกมุมโลก ให้คุณเปิดโลกกว้าง แค่ปลายนิ้วสัมผัส ร่วมสนุกลุ้นรับของฝากของฟรีจากต่างประเทศ และของดีจากร้านเด็ดเป็นประจำทุกสัปดาห์ ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณต้องลบ The First Ultimate Application แบบเก่าทิ้งไป แล้วดาวน์โหลด The First Ultimate Application รูปแบบใหม่ใช้ไลกว่าเดิมมาใช้ ดาวน์โหลด The First Ultimate Application รูปแบบใหม่ ลงโทรศัพท์ เพราะแอปนี้คือคำตอบสำหรับการเดินทางของคุณ
วัยรุ่นที่นี่นะฮะเขาถือเลยนะว่าที่นี่ครับเป็นร้านกาแฟนะครับเป็นร้าน breakfast นะครับที่น่ามาอาหารอร่อยกาแฟดีนะครับผมและก็มีแกลเลอรี่ด้วยนะครับผม
ว่าอร่อยอ่ะ
มันอร่อยใช่ไง
เฮ้ย
ผมก็เลยบอกไงว่าให้ชิมไม่ใช่ให้กินขนาดนี้นี่ชามผม